เทศบาลนครแม่สอดมอบใบประกาศเกียรติคุณพร้อมเข็มเชิดชูเกียรติอาสาสมัครสาธารณสุขในงานเลี้ยงขอบคุณวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ ไฟไหม้โกดังเคมีภัณฑ์อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากเสียหายกว่า 4 ล้านบาท อาสาสมัครรักษาดินแดนและฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดสนธิกำลังทหารป่าไม้ไล่ล่าขบวนการเผาป่าและพรานป่า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้นะคะเชิญทุกท่านติดตามรับชมข่าวค่ะ เทศบาลนครแม่สอดมอบประกาศเกียรติคุณพร้อมเข็มเชิดชูเกียรติให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขในงานเลี้ยงขอบคุณวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติค่ะ ที่อาคารศูนย์กลางแสดงสินค้าและศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ฝ่ายกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด และคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด จัดงานเลี้ยงขอบคุณอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน เนื่องในวันอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนประจำปี 2558 โดยมีดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานเปิดพร้อมทำการมอบใบประกาศเกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขที่ทำงานมาในระยะเวลา 30 ปี 1 คน 20 ปี 24 คน และ 10 ปี 42 คนตามลำดับ โดยในวันนี้มีนายกันกันนิน นายบรรเจิดลาวัลรัตนากุล รองนายกเทศมนตรี พร้อมสมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล เจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่น พนักงานเทศบาล และกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน ทั้ง 20 ชุมชนกว่า 300 คน เข้าร่วมกิจกรรมงานเลี้ยงขอบคุณในวันนี้ กิจกรรมการจัดงานในวันนี้ประกอบไปด้วย การกล่าวเปิดงานโดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมกล่าวขอบคุณอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน ที่ช่วยกันปฏิบัติหน้าที่ โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย การมอบใบประกาศเกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติ การจับของรางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ การแสดงจากตัวแทนอาสาสมัครสาธารณสุข บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานและเป็นกันเอง วันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ 20 มีนาคมของทุกๆปี โดยได้รับการสนับสนุนจากคลินิกชุมชนอบอุ่น กองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดเป็นอย่างดี ซึ่งการจัดงานวันอาสาสมัครสาธารณสุขในวันนี้ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขที่ปฏิบัติงานด้วยความเสียสละ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติอาสาสมัครสาธารณสุขที่ปฏิบัติงานครบ 30 ปี 20 ปี และ 10 ปี และเพื่อสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ แก่อาสาสมัครสาธารณสุขทุกคน ในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด ซึ่งมีอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน ในเขตเทศบาลนครแม่สอดทั้งสิ้น 288 คน
คอยเงางอยอยู่นะ ยิ่งมองดูเดือนเหมือนเดือนหายใจก็ว่า มีเดือนดาว
นักแสดงทุกคนอย่าเพิ่งลงไปนะคะ
ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการแสดงที่มีชื่อว่าแฟชั่นโชว์อาเซียนนะเป็นที่ ชื่นชอบนะของท่านนายกมากเลยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการให้ความสำคัญนะเรื่องของการเปิด ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
เทศบาลนครแม่สอดได้ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลเวียงจังหวัดเชียงรายค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด เทศบาลนครแม่สอดให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย โดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้นายชัยวัฒน์วิทิตธรรมวงศ์ รองนายกเทศมนตรี และตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตาก เป็นประธานในการต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากเทศบาลตำบลเวียง นำโดย นายจำรัดโกติยี่ นายกเทศมนตรีตำบลเวียง พร้อมรองนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล พร้อมคณะที่เดินทางมาศึกษาดูงาน การบริหารจัดการของทางเทศบาลนครแม่สอด ในด้านการบริหารจัดการ เขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด โดยในวันนี้มีนายกันกันนิน พร้อมว่าที่ร้อยตรี ประเสริฐปวงละคร รองนายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลและพนักงานเทศบาล ร่วมให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน ด้วยเทศบาลตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย โดยการนำของนายจำรัดโกติยี่ นายกเทศมนตรีตำบลเวียง ได้นำคณะผู้บริหาร พร้อมสมาชิกสภา พนักงานเทศบาล และพนักงานลูกจ้างของเทศบาลตำบลเวียงจำนวน 40 คน ได้เดินทางมาศึกษาดูงาน ในด้านการบริหารจัดการเขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอแม่สอด ในระหว่างวันที่ 18-21 มีนาคม 2558 ตามหมายกำหนดการประกอบไปด้วย การศึกษาดูงานด้านโลจิสติกส์ การค้าขายด้านชายแดน การแวะเยี่ยมชมอุทยานตากสินมหาราช การศึกษางาน โครงการตามพระราชดำริ การศึกษาดูงาน การบริหารจัดการเขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอแม่สอด ทิศทางเศรษฐกิจการค้าขาย ด้านชายแดนแม่สอดเมียวดี และศึกษาดูงานการบริหารจัดการของด่านตรวจคนเข้าเมือง
ผู้สูงอายุชุมชนจอกจอและผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรี จัดประชุมพร้อมทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนมีนาคมค่ะ
ผู้สูงอายุชุมชนจอกจอและผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรี จัดประชุมพร้อมกันร่วมทำกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนมีนาคม โดยเริ่มที่ทำการชุมชนอินทรคีรี เขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก คลินิกชุมชนอบอุ่น โดยกองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอด ร่วมกับสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรี จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือน พร้อมการประชุมประจำเดือนมีนาคม โดยมีนายมงคลเกตวงศ์ประธานชุมชน และรักษาการประธานผู้สูงอายุชุมชนอินทรคีรี นำผู้สูงอายุในชุมชนร่วมกันจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพ ส่วนทางด้านผู้สูงอายุชุมชนจอกจอ ก็จัดกิจกรรมผู้สูงอายุเช่นกัน โดยนางสาวอับสรดวงใจประธานผู้สูงอายุชุมชนจอกจอ และนายสำราญนามราช ประธานชุมชนจอกจอนำสมาชิกผู้สูงอายุชุมชนจอกจอ ร่วมกันจัดกิจกรรมนันทนาการ ส่งเสริมสุขภาพพร้อมประชุมประจำเดือนมีนาคมเช่นกัน โดยในวันนี้มีนางบัวไหลบุญส่งรองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด และนายอนันต์จีคีรีที่ปรึกษาชมรม เดินทางมาเป็นพี่เลี้ยงสัญจร โดยมีกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ พร้อมการให้ความรู้และแนะนำในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ และร่วมกันจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนมีนาคม เพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพ ให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจ โดยกิจกรรมในช่วงเช้าของวันนี้ ได้มีการตรวจวัดความดันโลหิตสูง กิจกรรมนันทนาการ ร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจนสามารถปฏิบัติตน ให้ห่างไกลจากโรค และมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ตามลำดับ ทางด้านนายเมธายิ่งยวด ได้มาชี้แจงข่าวสารในเรื่อง การจัดงานกิจกรรมวันผู้สูงอายุแห่งชาติ ประจำปี 2558 ในวันที่ 4 เมษายน 2558 ที่อำเภอเมืองจังหวัดตาก และช่วงท้ายจึงเป็นการรับประทานอาหารด้วยกัน
เทศบาลนครแม่สอด จัดการประชุมเตรียมการจัดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2558 ค่ะ
ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานการประชุมพร้อมด้วย สมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด ประธานชุมชน 20 ชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด และตัวแทนจากวัด ภายในเขตเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้กว่า 40 คน โดยในระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 16 เมษายน 2558 เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจ บริษัทห้างร้านเอกชน และประชาชนในอำเภอแม่สอดกำหนดจัดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2558 เป็นเวลา 10 วัน 10 คืน บริเวณรอบสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด และสนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ตลอดจนเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนชาวอำเภอแม่สอด และอำเภอใกล้เคียงได้สนุกสนานรื่นเริงในเทศกาลสงกรานต์ โดยจะมีการจัดขบวนสงกรานต์ในวันที่ 16 เมษายน 2558 ที่ขบวนจะเริ่มเดินขบวนจากโรงเรียนสรรพวิทยาคม และไปสิ้นสุดณลานหลังสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ซึ่งในปีนี้จะมีการประกวดขบวนแห่ในรูปแบบการรักษาวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมการแต่งกาย และการตกแต่งรถแห่ให้สวยงาม ตามประเพณีสงกรานต์ ซึ่งจะเป็นการแสดงถึงความรักความสามัคคีของคนในชุมชน ทุกชุมชน อำเภอพบพระจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนประชาชนต้านภัยยาเสพติดค่ะ นายฉัตรนาถเทียนขาวนายอำเภอพบพระ เป็นประธานเปิดกีฬาเยาวชน และประชาชนต้านภัยยาเสพติดเทศบาลตำบลพบพระ ณ สนามกีฬาเทศบาลตำบลพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก โดยมีนายสมบูรณ์ตันกร นายกเทศบาลตำบลพบพระเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลพบพระ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลพบพระ ประธานชุมชน 6 ชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน ปลัดเทศบาลตำบลพบพระ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพบพระ พร้อมส่วนราชการ และประชาชนประมาณ 300 คนร่วมงานดังกล่าว นายสมบูรณ์ตันกร นายกเทศบาลตำบลพบพระกล่าวว่า เป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะของประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลพบพระทั้ง 6 ชุมชน ส่งเสริมให้เยาวชน และประชาชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อันเป็นการป้องกันการเกิดปัญหาด้านยาเสพติด ในหมู่เยาวชนและประชาชน ส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนได้ออกกำลังกาย ทำให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ส่งเสริมให้เยาวชนมีทักษะทางด้านการกีฬา การมีน้ำใจเป็นนักกีฬา การรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเพื่อพัฒนาทักษะเหล่านี้ ต่อไปในอนาคต โดยแบ่งประเภทกีฬาสากล ฟุตซอลชาย ตะกร้อชาย วอลเลย์บอลหญิง เปตอง และกีฬาพื้นบ้านแข่งขันตั้งแต่วันที่ 17-19 มีนาคม 2558 ณ สนามกีฬาเทศบาลตำบลพบพระ
อาสาสมัครรักษาดินแดนและฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดสนธิกำลังทหารป่าไม้ไล่ล่าขบวนการเผาป่าและพรานป่าค่ะ
นายปรีชาใจเพชรนายอำเภอแม่สอดจังหวัดตากได้สั่งการให้ปลัดอำเภอนำกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดนจากกองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนอำเภอแม่สอดที่ 3 ส่วนที่กำลังกับทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 4 อำเภอแม่สอดและชุดสายตรวจปราบปรามป่าไม้ในพื้นที่ทั้งหมดกว่า 20 นายพร้อมอาวุธครบมือออกลาดตระเวนจากถนนสายอำเภอแม่สอดถึงอำเภอเมืองตากเข้าไปบริเวณเชิงเขาป่าผาลากาหมู่ที่ 1 ตำบลพะวอและก่อนถึงเพิงพักเจ้าหน้าที่พบรถจักรยานยนต์จำนวน 3 คันรถยนต์ 1 คันและเลี้ยงสุนัขไว้เพื่อให้เห่าเวลามีคนไปซึ่งระหว่างเจ้าหน้าที่ไปยังกระท่อมและคาดว่าเป็นเพิงพักของพรานป่าที่ไปไล่ล่าสัตว์กับเผาป่านั้นสุนัขได้เห่าใส่เจ้าหน้าที่ส่วนพรานป่าได้หลบหนีไปเจ้าหน้าที่จึงเข้าไปตรวจสอบภายในกระท่อมพบอาวุธปืนยาวเป็นปืนแก๊ปที่บรรจุกระสุนไว้ด้วยจำนวน 2 กระบอกโดยซ่อนไว้บริเวณกอไผ่และยังพบขนกระรอกที่ถูกล่าไปแล้วต่อมาเจ้าหน้าที่เร่งติดตามและกระจายกำลังพยายามปิดล้อมแต่เนื่องจากสภาพพื้นที่เป็นพื้นที่ลาดชันสูงทำให้กลุ่มพรานป่าหนีไปได้สำหรับการปฏิบัติการดังกล่าวเนื่องจากในระยะนี้มีการเผาป่าเผาไร่กันมากทางเจ้าหน้าที่จึงจัดกำลังออกตรวจพื้นที่ตรวจตรากลุ่มคนเผาไร่และเผาป่าจึงทำให้สถานการณ์เผาป่าลดน้อยลงและดีขึ้นทันที
ไฟไหม้โกดังเคมีภัณฑ์อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากเสียหายกว่า 4 ล้านบาทค่ะ
ร้อยตำรวจโทชัยวัฒน์ เกตตระกูลพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรวังเจ้าอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดพรเทพอโกเขตเทศบาลตำบลวังเจ้าอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากจึงรีบประสานรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลวังเจ้าและไปยังที่เกิดเหตุพบเปลวไฟสีแดงดำมีควันไฟพวยพุ่งสูงมากที่เกิดเหตุเป็นโกดังเก็บเคมีภัณฑ์จำนวนหลายร้อยตัน และโกดังเก็บพืชไร่มีอาคารสำนักงานอยู่ใกล้กันทั้งหมดเจ้าหน้าที่จึงพยายามฉีดน้ำและสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามแต่ไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้จึงขอรับการสนับสนุนรถดับเพลิงจากพื้นที่จังหวัดตากและจังหวัดกำแพงเพชรรถดับเพลิงร่วม 20 คันเพื่อพยายามดับเพลิงแต่เพลิงได้ไหม้ที่โกดังของสารเคมีจำพวกยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าแล้วเพลิงได้ลุกลามมายังโกดังเก็บปุ๋ยซึ่งอยู่ติดกันเจ้าหน้าที่พยายามระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังโกดังพืชไร่ที่อยู่ติดกันรวมกว่า 5 โกดังจนสามารถสกัดไว้ได้แต่การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยากลำบากเนื่องจากมีสารเคมีฟุ้งกระจายส่งกลิ่นเหม็นอย่างรุนแรงเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องแจกหน้ากากป้องกันสารพิษผ่านไปนานกว่า 4 ชั่วโมงเพลิงจึงสงบจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดพรเทพอโกเป็นของนายพรเทพชนะนิธิธรรมอายุ 56 ปี บ้านเลขที่ 35/11 หมู่ 1 ตำบลเชียงทอง อำเภอวังเจ้า จังหวัดตาก เป็นเจ้าของ เป็นแหล่งที่รับซื้อพืชไร่ใหญ่ที่สุดในอำเภอวังเจ้า และยังจำหน่ายปุ๋ยเมล็ดพันธุ์พืชหลายชนิด เคมีภัณฑ์ต่างๆ ใหญ่ที่สุด ในพื้นที่ 4 อำเภอฝั่งตะวันออกของจังหวัดตาก สาเหตุเพลิงไหม้เบื้องต้นคาดว่ามาจากไฟฟ้าลัดวงจร เนื่องจากสภาพอากาศร้อนความเสียหายเบื้องต้นประมาณการไว้กว่า 4 ล้านบาท ล่าสุดทั้งนี้ ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เร่งควบคุมป้องกันสารเคมีรั่วไหล ลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อระบบนิเวศอย่างมาก หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกา และสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ ทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอด ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ